ส่องทรงผม อาร์ตพศุตม์ พร้อมขั้นตอนการเซ็ตฉบับมือใหม่ หล่อได้ไม่ง้อช่าง ชวนส่องทรงผม อาร์ตพศุตม์ หลังโลกออนไลน์แห่แชร์ภาพคู่แฟนสาว ทำเอาชาวเน็ตหลุดโฟกัสกันไม่ไหวกับลุคหล่อ เนียบมีสไตล์ต้องเซตยังไงถึงจะได้แบบนี้ กลายเป็นที่จับตามองของโลกโซเชียลมากขึ้น สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อกล้ามบึก อาร์ตพศุตม์บานแย้ม หลังตกเป็นประเด็นคู่จิ้นกับสาว นาบฉัตรนันท์เถาสิริพันธ์ กระทั่งล่าสุดชาวเน็ตได้มีการแห่แชร์ภาพคู่ของฝ่ายชายกับแฟนสาวตัวจริง พร้อมโฟกัสไปที่ทรงผมของหนุ่มอาร์ตที่ดูดีจนหลายคนอยากทำตามวันนี้ทีมงานไทเกอร์ไม่พลาด พาทุกคนไปตะลุยบาร์เบอร์หาคำตอบพร้อมๆกัน สาวปริศนาใช่แฟน อาร์ตพศุตม์หรือไม่ สวยมีสไตล์หน้าคล้ายกัน ทรงผมของอาร์ตพศุตม์มีชื่อว่าทรงเปิดข้าง medium side swept เป็นการแสกผมให้เป๋ไปด้านใดด้านหนึ่ง สามารถทำได้ทั้งซ้ายและขวาที่ดูแล้วเข้ากับโครงหน้าของตัวเอง โดยผมทรงดังกล่าวจะช่วยเสริมลุคหล่อๆให้ดู bad boy มากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับหนุ่มๆ ที่มีผมยาวปานกลางเพราะหลังจากเซตออกมาแล้วก็จะได้ความยาวในระดับพอดี สาม ขั้นตอนเซตผมแบบอาร์ตพตู้ทำตามได้ง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ป้ายแว็กลงบนฝ่ามือแล้ววอร์มเบาๆ จากนั้นจึงเริ่มใช้มือเสยผมไปทางด้านหลัง หากกลัวไม่เนียบ สามารถใช้หวีช่วยได้ สอง จากนั้นให้เลือกปัดเป๋ไปข้างใดข้างหนึ่งที่เข้ากับรูปหน้า แล้วแสกผมที่อยู่ด้านข้างเก็บไปด้านหลังให้ดูเหมือนเป็นการเปิดข้าง โดยพยายามอย่าลูบผมให้ติดไปกับศีรษะ เพราะจะทำให้ขาดวอลลุ่มและดูลีบแบนเกินไป สาม เมื่อจัดทรงได้ตามต้องการแล้วสามารถฉีดสเปรย์ปิดท้ายเพื่อให้ผมอยู่ทรงได้ทั้งวัน และป้องกันให้ผมไม่เสียทรงได้อีกด้วย ส่วนใครที่อยากจะเนรมิตทรงผมของตัวเองให้ออกมาเป็นแบบหนุ่มอาร์ตแล้วล่ะก็ สามารถนำแบบไปยื่นให้ช่างดูเป็นตัวอย่างหรือจะแจ้งชื่อทรงว่า medium side swept ก็ได้ แต่ขอแนะนำว่าควรเลือกร้านที่ช่างมีความถนัดในการตัดหรือออกแบบทรงผมผู้ชาย ก็จะทำให้ได้ลุคหล่อๆ ที่ออกมามัดใจสาวได้อย่างอยู่หมัดแน่นอน